เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอด จัดฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดเข็มที่สองค่ะ
บรรยากาศการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กนักเรียนในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครแม่สอด ที่ศูนย์กลางแสดงสินค้าและศูนย์ประชุม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด โดยทางว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมรักษาการปลัดเทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่แพทย์พร้อมพยาบาลและเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นร่วมกับทางโรงพยาบาลแม่สอด ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กนักเรียนอาทิ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอด โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และโรงเรียนอนุกูลวิทยาวัดดอนแก้ว โดยในการนี้ทางว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีพร้อมคณะผู้บริหาร รองนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล เลขานุการนายก ที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจคณะครูนักเรียน ที่เดินทางมารับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ การฉีดวัคซีนเข็มที่สองให้กับนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดครั้งนี้ ได้ใช้วัคซีนไฟเซอร์ซึ่งมีประสิทธิภาพ และได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกหลายประเทศ เช่น สหรัฐ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ แคนาดา อนุมัติให้ใช้ในกลุ่มเด็ก ถ้าฉีดได้ครอบคลุมทั้งหมด ทั้งนักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษา จะทำให้การเปิดภาคเรียนที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถเปิดได้อย่างต่อเนื่อง การฉีดทั้งในโรงเรียนของภาครัฐ เอกชน และกลุ่มอาชีวศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัยและสามารถเปิดเรียนได้อย่างมั่นใจ ควบคู่กับมาตรการควบคุมโรคภายใต้การพิจารณา ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด วัคซีนที่เด็กนักเรียนจะได้รับคือ วัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ยี่ห้อไฟเซอร์ไบออนเทค ซึ่งเป็นหนึ่งในสองยี่ห้อที่ได้รับการอนุมัติใช้ในเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย และเป็นเพียงยี่ห้อเดียวที่มีการนำเข้ามาใช้ในประเทศไทย